นะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ ขอเสียงหน่อยเร็ว คืออยู่ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 15 15 ต้องอยู่ตักเพื่อน
ไผอยู่ตักเจ้าของ 15 อยู่ตักเจ้าของ
15 ต้องอยู่ตักเพื่อนนะคะ 15 ต้องแปะเพื่อน เออ
เอาใหม่
บอกเด้อครูลีน่าค่ะ สมมุติว่า 15 ยังอยู่ตักเจ้าของอยู่นี่
แสดงว่านับผิด แสดงว่านับผิด
เออ จะให้รางวัล พร้อมไหมคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 15 หยุด
15 ใครอยู่ตักตัวเอง
15 ต้องอยู่ แม่ก็อยู่ทั้งพี่
15 ก็อยู่นี่
15 ก็อยู่นำกันแบบนี้ สรุปแล้วผู้ชายเป็นเบิด
บ่ เป็นเบิดบ่
เป็นเบิด
เป็นเบิด เชิญออกมา
นิมนต์เขาหน่อย
นิมนต์ นิมนต์ มา อีพ่อมา
ผู้ชายจะไหนจนกันมาอ่อนตอนเรื่องกันเบิดตลอด
เบิดห้องมาเนี่ย ว้าว อยู่กันเบิด ยังอยู่ผู้หนึ่ง
โอ้ย ปลอดภัย
ปลอดภัย ปลอดภัย
ขอแสดงความยินดีด้วย
อยากได้ผู้หญิงจักสี่นะเดี๋ยวนี้
เนาะ เด็กผู้หญิงสี่บ่ เดี๋ยวจัดไป
จัดไป
พ่อเบิ่งซอยกันเด้อ
พ่อเบิ่งซอยเนี่ยทั้งพี่พ่อ เบิ่งซอยเนี่ยผู้ใด 15 อยู่
15 ยังอยู่ตักเจ้าของนี่ เรียบร้อย อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ไปละ ไปละ
เห็นอยู่สองคนเนี่ย งงกันอยู่สองคนเนี่ย เอา คุณแม่นิมนต์ค่ะ เมซี่มา เมซี่มา หลวงพ่อถ่ายอยู่ตอนนี้ สีกากอมาแล้ว
มาแล้ว
สีกากอมาแล้วค่ะ
โอเค เอาไว้ที่ตักตัวเองเหมือนเดิม
อุ้ย กินง่ายแฮงตัวนี้
โอ้ย กินง่ายแฮง
กินง่ายเนาะ เบิ่งสิไปจ่องกันเด้อ
เอาหัวกะ เอาหัวมา